หม่อมเจ้า จุนเจิมยุคนอัด หม่อมโจ้ หลงผิดโจมตีปนัดดาปมไมค์แพง เจ้าตัวโต้กลับว่าอย่างงมงายตัวบุคคล คือหม่อมโจ้รุ่งคุณกิติยคุณเนี่ยเป็นลูกชายของอภัสราหงสกุล ซึ่งคนนี้เนี่ยเขามีจุดยืนนะเขามีอุดมการณ์นะ คือเป็นคนหนุ่มรูปหล่อแล้วก็ใช้ได้เลยนะ จริงๆเนี่ยโดยส่วนตัวอาจารย์ก็ศรัทธาท่านใหม่นะ แล้วก็ศรัทธาหม่อมโจ้ ลูกชายอภัสราหงสกุลเนี่ย แต่ว่าวันนี้ท่านใหม่เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ หม่อมเจ้าจุนเจิมยุคนกินยาผิดเหรอคะ ถ้าท่านจะปกป้องหม่อมหลวงปนัดดาก็ปกป้องไปเถอะ เพราะว่าไมค์มันแพงจริงๆหม่อมโจ้เขาไม่ได้เป็นพวกล้มเจ้า ที่ท่านกล่าวหาเนี่ยมันเกินไป คือเนี่ยอาจารย์อ่านข่าวของหม่อมโจ้มาตลอดเปิดคลิปให้เขาตลอดเพราะว่า รู้สึกศรัทธา ในอุดมการณ์และจุดยืนของเขาที่เขาเป็นคนหนุ่ม รูปหล่อ แต่ว่า มี จุดยืนที่จะปกป้องงบประมาณของแผ่นดินและตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นใครเข้ามาทำงานก็ต้องตรวจสอบหมดแหละท่านใหม่หม่อมเจ้าจุนเจิมยุคน เพราะฉะนั้นในการที่ท่านจะไปกล่าวหา ลุงคุณ หม่อมหลวงลุงคุณ หม่อมโจ้ รู้สึกว่าจะไม่มีเหตุไม่มีผล เพราะสิ่งที่เขาออกมาเคลื่อนไหวไม่ใช่การล้มเจ้า เขาออกมาตรวจสอบ งบประมาณของแผ่นดินที่ถูกนักการเมืองชั่วๆข้าราชการชั่วๆเข้ามาโกงกิน แล้วก็เป็นจริงเพราะว่าจากแสนสี่ ราคาที่เขาตรวจสอบกันคือหกหมื่นกว่าบาท มันไม่ใช่แค่ไมค์อย่างเดียวยังมีโคมไฟอีก มีจอ แอล ซี ดี อีก ซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างงมงายกับตัวบุคคลอย่างที่ หม่อมโจ้พูดถูกต้องแล้ว คือหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคนโพสต์บอกว่าการมีราชตุราชราชตระกูลบางคนบางท่าน ถูกล้างสมองให้เชื่อในค่านิยมแบบคอมมิวนิสต์หัวสี่เหลี่ยมที่ยังมุ่งมั่นในการที่จะโค่นล้มสถาบันและเมื่อทำตามกระแสสังคมนั้นจนสู้ไม่ไหวและพ่ายแพ้ก็คือผู้คนใน พวกโรคจิตเสื่อม ซึ่งถูกผลักไปอยู่ชายขอบให้เชื่อในค่านิยมแบบผิดๆอย่างเรื่องที่ออกมาโจมตีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลแบบตีวัวกระทบคราบถึงสถาบันถึงบรรพบุรุษของท่าน โดยใช้พวกเราพวกราชตระกูลบางคนเป็นเครื่องมือทั้งทั้งที่เรื่องดังกล่าวหน่วยงานที่จัดการเรื่องนี้จะต้องรับผิดชอบโดยตรงคือสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นคนละส่วนราชการเป็นคนละหน่วยงานกับสำนักสำนักปลัดนายกรัฐมนตรีที่หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลเป็นปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหน่วยงานเดียว ในตอนหลังจากการแบ่งมอบงานของคสช.และเพิ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วย ผมขอย้ำว่าหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลจึงไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องหรือต้องรับผิดชอบในการจัดซื้อจัดจ้างและใช้งบประมาณในเรื่องนี้เมื่อได้ตัวหน่วยงานที่รับผิดชอบจัดการเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วจะต้องชี้แจงต่อสังคมว่าทำไมจึงไม่ ไปมอบหมายให้กรมโยธิกาธิการซึ่งเป็นหน่วยงานของกระทรวงมหาดไทยมาจัดการเรื่องนี้ ซึ่งไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกันเลยแต่ก็เป็นไปแล้ว วันนี้ขอพูดถึงหม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากรด้วยความรักและเป็นห่วงหม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากรน้องเป็นคนดีถือหลักธรรมที่ตนเองยึดถือถือความกล้าหาญบนความถูกต้องแต่หม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากรเวลานี้ตกอยู่ในความลวงของความจริง ควรชะโงกดูก้นบึ้งของจิตใจมนุษย์บางคนเช่น หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลบ้างหรือยังได้รับรู้ความจริงคืออะไร สิ่งที่หม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากรมองเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นความจริงหรือไม่ และจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรคือความจริงและอะไรคือความลวง อย่าตกอยู่ในความลวงของความจริงจากผู้อื่นโดยเฉพาะพวกอยากทำลายล้างสถาบัน ชีวิตของเราเราเลือกเองได้อย่าให้ใครมาขีดเส้นหรือระบายสีเพื่อให้เป็นไปตามที่เขาต้องการ ปัจจุบันผมว่าหม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากรสับสนในตัวเองจึงต้องการค้นหาตัวเองด้วยตัวเองมีความมุ่งมั่นที่เป็นคำตอบครั้นได้พบแล้วก็ยังต้านว่าไม่ใช่คำตอบสุดท้ายอยู่ร่ำไป และอย่าเป็นแบบนางอัปสรที่โดนเทวดาหลอกอสุระมาช่วยกวนน้ำอมฤตะ แล้วได้ของแถมออกมาเป็นนางอัปสร งานหลักของนางอัปสรก็ไว้สนองความใคร่พวกเทวดาที่พวกอมนุษย์หรือบางครั้งก็เอาไว้ยั่วพระฤาษีให้ตบะแตก พวกเราที่เกิดในราชตระกูลบางคนรวมถึงหม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากร ต้องระวังตัวอย่าเป็นนางอัปสรกันเลย ซึ่งนางอัปสรล้วนเป็นหญิงที่มีรูปงามๆและประดับด้วยเครื่องถนิมพิมพาภรณ์อย่างงดงาม แต่ทั้งเทวดาและอสูรไม่รับไปเป็นคู่ครอง เพราะฉะนั้นพวกนางอัปสรจึงเลยตกเป็นอยู่เป็นของกลาง จึงได้นามวสุรางคณาเมียเทวดาทั่วๆไปและสุมทาตมจาสตรีผู้เต็มไปด้วยความมัวเมาหรือความเพลิดเพลิน หม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากรและราชตระกูลบางท่านบางคน ผมอยากยกอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องกรรมนิต ล่าสุดเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีหม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากรตอบโต้กลับผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าเป็นเรื่องที่น่าขำสำหรับบทความของหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคน ที่เขียนโดยระบุว่าข้าพเจ้าสับสนในกรณีเกี่ยวกับหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ทั้งที่จริงแล้วหากหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคน ไม่ผีผามแต่ตรวจสอบข้อมูลก่อนเขียนย่อมทราบว่าโดยแท้จริงแล้วข้าพเจ้าไม่เคยบ่งชี้เจาะจงบุคคลใดทั้งสิ้นในกรณีการประมาณการจัดซื้อไมโครโฟนที่ทำให้เสียประโยชน์ของประชาชน โดยจะเป็นความผิดของผู้ใดนั้นเป็นเรื่องที่ต้องสอบสวน ดังนั้นความสับสนที่มีอยู่คงจะไม่มีในที่อื่นใดนอกจากในความคิดของหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคนผู้เดียว อันเป็นผลมาจากความเข้าใจผิดของหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคน หากมองในแง่ดีว่าไม่ได้กระทำด้วยเจตนา อีกอย่างที่หม่อมเจ้าจุนเจิมยุคนควรทราบก็คือผิดคือผิดถูกคือถูก ไม่เกี่ยวไม่รับรู้ ต้องว่ากันตามมูลความจริง เรื่องของสมบัติประชาชน จะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นใครมาอย่างไรว่ากันตามมูลความจริง ไม่ใช่ว่าเป็นคนนู้นคนนี้มาจากนู้นจากนี่ หรือเป็นพวกตนคือคนดีที่ไม่ต้องตรวจสอบ ยุคนี้มีประชาชนรู้ตื่นกันมากไม่ได้หลงงมงายในตัวบุคคลกันมากทุกคนต้องแสดงความโปร่งใสตรวจสอบได้ใครจะผิดใครจะถูกใครจะไม่เกี่ยวไม่รับรู้ต้องว่ากันไปตามมูลไม่ใช่ตามตัวบุคคล ข้าพเจ้าไม่ได้เคืองอะไรกับบทความของหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคน โดยหากมองในแง่ดีคงเป็นเพียงความเข้าใจผิดความไม่รอบคอบของหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคนเองอย่างไรก็ตามขอแนะหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคนว่าควรตรวจสอบในสิ่งที่จะเขียนได้ดีกว่านี้ สำหรับปัญญาชนที่รู้จักพิจารณาไต่ตองความจริง การกระทำนี้ย่อมดูเป็นการแต่งเรื่องใส่ความ หรือหากจะมองในแง่ดีก็เป็นเรื่องของผู้สูงอายุที่หลงหูเบา ฉีดฟิลเลอร์ถอยไปฉีดโบท็อกถอยไปร้อยไหมถอยไปศัลยกรรมถอยไปมาสวยด้วยเครื่องสำอางนาตาลีน่าเป็นเวชสำอางดูอาจารย์ลีน่านี่ห้าสิบห้าแล้วยังสวยเป็นนางงามอยากสวยเหมือนนางงามมาใช้นาตาลีน่าครีมหน้าเด้งนาตาลีน่าหลอดละสามร้อยบาทไม่ต้องไปใช้หลอดหนึ่งเป็นหมื่นไม่ต้องไปใช้ตลับหนึ่งเป็นหมื่นหรือว่าเป็นร้อยไหมเหลาหน้าฉีดฟิลเลอร์หรือว่าฉีดโบท็อกทำศัลยกรรมไม่ต้องสวยด้วยเวชสำอางนาตาลีน่าครีมฝ้าสามร้อยบาทสบู่ฝ้าเจ็ดสิบบาทครีมหน้าเด้งสามร้อยบาทเจลบำรุงรอบดวงตาห้าร้อยบาทครีมทารักแร้สองร้อยบาทครีมนมเด้ง ห้าร้อยบาทก็สวยได้ทำให้คุณสวยดุจนางงามอย่างดิฉันนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมสนใจก็โทรมาสั่งได้สำอางลีน่าจังนาตาลีน่าไฮโซลีน่าโทรมาที่ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งหรือโอนเงินมาที่ธนาคารกสิกรไทยบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ ตอนนี้อาจารย์จัดโปรโมชั่นท่านซื้อ หนึ่งหมื่น บาทอาจารย์ลดให้เหลือ ห้าพัน บาทเลือกทั้งหมดละ หนึ่งหมื่น บาทค่าจัดส่งสองร้อยบาท ห้าพันสองร้อย แล้วหลังจากที่ท่านเปิดบิลครั้งแรก หนึ่งหมื่น จ่าย ห้าพัน แล้วเนี่ยได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต่อไปท่านซื้อชิ้นเดียวก็ได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิต